ค่านิยมไทยในวรรณคดี POULARITY IN LITERATURE สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ ในรายการค่านิยมไทยในวรรณคดี รายการที่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงค่านิยมสังคมไทยในสมัยก่อน ผ่านบทวรรณคดีไปกับดิฉัน น้ำฟ้าธัญพรคำผาค่ะ
และดิฉัน มิ้นท์อิสริยานามพิเศษค่ะ พวกเรานะคะก็เป็นนิสิตชั้นปีที่สี่ สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงค่านิยมเรื่องอะไรกันเหรอคะน้ำฟ้า
วันนี้เราจะมาพูดถึงค่านิยมเรื่องการอ่อนน้อมถ่อมตนกันค่ะมิ้น ซึ่งการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็คือการที่เราไม่สนใจหรือจดจ่อกับตัวเองมากจนเกินไปค่ะ รับรู้อะไรตามความเป็นจริง ไม่มั่นใจหรือโอ้อวดในตัวเองจนเกินไปค่ะ แต่ก็ไม่ลดคุณค่าในตัวเองนะคะ ยอมรับว่าเรานั้นก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง และเปิดรับต่อการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ
แล้วตัวละครในวรรณคดีไทยของเราเนี่ย มีใครที่แสดงออกให้เห็นถึงเรื่องความอ่อนน้อมบ้างไหมคะน้ำฟ้า
เยอะแยะเลยค่ะมิ้น ยกตัวอย่างเช่น นางละเวงวัณลาในเรื่องพระอภัยมณีค่ะ นางละเวงวัณลาเนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์ครองเมืองลังกาตั้งแต่อายุ สิบหก ปี ถือว่าเป็นภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงสำหรับนางเลยนะคะ ซึ่งเมืองลังกาเองก็มีสังฆราชที่มีบทบาทสำคัญในการเป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดินมาโดยตลอด เมื่อนางขึ้นปกครองแล้วก็ให้ความเคารพนอบน้อมต่อสังฆราช โดยไม่ถือว่าตนมีอำนาจที่มากกว่าค่ะ
ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวนะคะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผลให้สังฆราชอยู่ช่วยราชการแผ่นดินของนางมาโดยตลอดนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะ นางละเวงวัณลายังยอมรับว่าตนไม่มีความพร้อมที่จะเป็นกษัตริย์ค่ะ เพราะมีความรู้ในการปกครองน้อย แล้วยังต้องมาทัพอีก นางจึงยอมรับฟังคำแนะนำและขอคำปรึกษาจากเสนาอำมาตย์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของนางค่ะ ที่ไม่มีความรู้ในเรื่องใด ก็ยอมรับและขอคำแนะนำจากผู้อื่น แม้ว่าผู้นั้นจะมีสถานะที่ต่ำกว่าตน ดังบทกลอนที่ว่า เราขอบคุณขุนนางต่างตำแหน่ง ช่วยตบแต่งให้บำรุงซึ่งกรุงศรี อายุเราเล่าเพิ่งได้สิบหกปี เป็นสตรีไม่ชำนาญการสงคราม แต่สุดแสนแค้นเคืองเมืองผลึก จะทำศึกสิ้นชีวิตไม่คิดขาม ขอปัญญาเข้าเฝ้าอย่าเอาความ จะปราบปรามเมืองผลึกช่วยตรึกตรา
ในปัจจุบันนี้นะคะ หลายคนก็อาจจะคิดว่าทำไมเราจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตน การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นการแสดงพฤติกรรมที่สงบเสงี่ยมเจียม จึงดูเหมือนเป็นการแสดงถึงการอยู่ใต้ผู้อื่นหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ การอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่อ่อนด้อยแล้วก็ไม่ใช่อ่อนแอ แต่คือการยอมรับว่าเราเองก็ไม่รู้ทุกเรื่อง ยอมรับว่าแต่ละคนไม่ได้สมบูรณ์ สามารถผิดพลาดกันได้ ควรเปิดรับต่อการเรียนรู้อยู่เสมอค่ะ
คนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ สามารถแสดงถึงคุณค่า ความภูมิใจ หรือความสำเร็จออกมาได้เหมือนกันค่ะ แต่ควรเลือกแสดงออกแบบไม่มากจนเกินไป เพราะมนุษย์ทุกคนสามารถผิดพลาดได้อยู่เสมอค่ะ ทุกอย่างย่อมไม่แน่นอนและไม่ยั่งยืน สามารถเสื่อมสลายไปได้ตามเวลา การอ่อนน้อมถ่อมตน จึงเป็นการที่เราหดตัวให้เล็กลง เพื่อเรียนรู้และทำความเข้าใจโลกใบนี้ให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ
และอีกอย่างนะคะ การที่เราเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย สามารถเสริมสร้างความผูกพันทางสังคมให้เพิ่มขึ้นได้ด้วยค่ะ คนเรามักจะชอบคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะพวกเขาจะรู้สึกว่าไม่ได้ถูกคุกคามค่ะ ทำให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับค่านิยมเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตน อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงค่านิยมในเรื่องไหนกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ